8 Stage ของ Twin Flame Relationship ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า stage ของแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไป แต่รวมๆแล้วก็น่าจะมีความเป็นไปได้ในแต่ละข้อที่ยกมาในที่นี้นะคะ stage ที่ 1 โหยหา ก่อนที่คุณจะได้พบกัน คุณจะได้รับรู้ว่าคุณมีอีกครึ่งหนึ่งที่กำลังรอคุณอยู่ที่ไหนสักแห่ง และเหมือนจะได้เจอใครสักคนที่รอคอย และอาจจะเจอเหตุการณ์บางอย่าง เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมกับการพบกับ Twin Flame stage ที่ 2 พบเจอกัน เมื่อคุณพบกันแล้ว มันจะเหมือนโลกทั้งใบของคุณถูกเขย่า เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เป็นแรงดึงดูดที่บ้าคลั่งในบางที คุณอาจจะคิดถึง และต้องการใช้เวลามากมายกับกันและกันอยู่ตลอดเวลา stage ที่ 3 ช่วงฮันนีมูน ใช่ค่ะ Twin Flame ก็มีช่วงที่มีความสุขมากๆเช่นกัน ในระยะแรกที่ได้พบและใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวเท่าไหร่ มันจะมีความหมายและเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ ก่อนที่จะต้องมีการแยกย้าย และมีความท้าทายเข้ามาเยือน stage ที่ 4 ค่ะ การปรากฏของความท้าทาย ไม่ช้าก็เร็ว บาดแผลนิสัย หรือพลังงานลบในตัวแต่ละคนจะปรากฏและชัดเจนขึ้น และความแตกต่างก็เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวตนของคุณแต่ละคนที่ต้องปรับปรุงหรือพัฒนาเพื่อให้ความสัมพันธ์ไปให้รอด stage ที่ 5 การทดสอบ ความรักของคุณจะถูกทดสอบ เมื่อคุณเริ่มดำดิ่งไปในด้านมืดของคุณ ความไม่ปลอดภัยทั้งหมดจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองและกันและกัน อาจมีคนใดคนหนึ่งอาจถอย หรือทิ้งความสัมพันธ์ในขณะที่อีกฝ่ายรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ นี่คือปัญหาที่จะมาเรื่อยๆในบางทีอาจจะได้รับการฮิวซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่รู้จะสิ้นสุดตอนไหน Stage ที่ 6 การไล่ล่า การไล่ล่าเป็นส่วนสำคัญของความสัมพันธ์แบบทวินเฟลม เมื่อมีอีกฝ่ายเดินจากไป ก็จะมีอีกฝ่ายไล่ตามให้กลับมา ในแต่ละกรณีอาจสลับกันเป็นคนไล่ล่าในคนละช่วงเวลาก็เป็นไปได้ Stage ที่ 7 การยอมจำนน การไล่ล่าสามารถดำเนินต่อไปได้เป็นเวลาหลายปี แต่หากทั้งคู่ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาได้ ผ่านบททดสอบก่อนหน้ามาได้ทั้งหมด คุณยอมรับและยอมให้กันและกันในตัวตนและข้อบกพร่องทั้งหมด นั่นคือคุณจะกลับมาอีกครั้ง Stage ที่ 8 กลับบ้าน และในที่สุด เมื่อคุณยอมจำนนและยอมรับต่อโชคชะตาชีวิตของคุณเอง แล้วชีวิตของคุณจะเริ่มต้นขึ้น และความสมดุลจะกลับคืนมา ช่วงเวลาที่มีความหมายกำเนิดขึ้น มีการเอาใจใส่และเข้าใจในความสัมพันธ์มากขึ้น ในขั้นตอนนี้ คุณสนับสนุนซึ่งกันและกัน และยังคงเอื้อต่อการเติบโตของอีกฝ่าย